หันมามองเคียงกาย เพื่อดวงใจเจ้ามาแตกขึ้นมาบ้าง มาแตกพี่น้องผู้ใดบ่มักก็กดทิ่มเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยก็ ทำงาน ล้างจานกินข้าวนั่นน่ะ ล้างจานกินข้าวตอนนี้ข่อย ไปเฮ็ดงานกับ ผัวข่อย เฮ็ดงานกับพ่อน้องหนูนา ทุกข์ยากปากกำ กินมันหมกนั่นแหละค่ะส้มตำอ่ะส้มตำอีหยังวะติส้มตำส้มตำมื้อนี้มันสิเป็นส้มตำแบบว่า คิดอยากกิน เนาะอยากกินแบบว่าอืม บักพริกข่อยใส่บักพริกขั่วเป็นเด้อข่อยใส่น้ำบักขามเด้อพี่น้องเด้ออ่ะข่อยใส่น้ำบักขามไป บ่ต้องมาให้ความสำคัญอิหยังข่อยมากมายดอก พวกเจ้าบ่มักพวกเจ้าก็กดถิ่มโลด อ่ะข่อยใส่ตรงนี้ไปอ่ะ อันนี้ข่อยใส่บักเขียบักเขียนี่ข่อยใส่บักเขียน้อยๆเด้อพี่น้องบักเขียหน่วยใหญ่ บักเขียหน่วยใหญ่มันสิบ่แซ่บมันสิเป็นเนื้อเนื้อแล้วมันสิบ่มีความส้มแต่ข่อยจะขอบอกว่า ข่อยบ่กินบักเขียหน่วยข่อยบ่ข่อยบ่กินบักเขียในไอ้ส้มตำ เนาะโอเคจ้ะ ข่อยสิเอาน้ำบักเขียมาได้ซื้อข่อยใส่อืมตำตำมันไปจังซี่แหละจ้ะ มื้อนี้สิบ่ใส่อีกระปูจ้ะ ทุกข์ยากปากกำกินมันหมก อยู่เมืองนอกมันต้องอดทน อดทนก็บ่ได้สเต็กอีหยังดอกเอ้า ขอโทษด้วยค่ะบ่แม่นสเต็กกับแฟนคลับเนี่ยบอกกับเจ้าของใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึงขอใส่น้ำปลาแดก มันเป็นโคกใหญ่จักหน่อยนะข่อยก็เลยต้องใส่น้ำปลาแดกเยอะหน่อยอืม สลดนี่แล้วแต่นะคะไม่เกี่ยวกับอีฉันนะคะ บ่ต้องมานั่งหลังไมค์ กัน ข่อยจะกินกับอีหยังมาติค่ะ คือจังข่อยเว้าในคลิปเนาะก่อนหน้านี้มันสิมีสตอแล้วก็บักพริกไทยสด พริกไทยสด บักจิหลีด บักถั่วลวกยำขนมกิน ยำขนมกินกับส้มตำมื้อนี้สิบ่แม่นคอเล็กนะคะสิบ่แม่นโดยตรง เอาแบบความชอบอืม คืออยากแบบนี้ ขอน้ำตาลอีกหน่อยนึง น้ำบัก ขาม จะไปเบิ่งฮอกกี้กับปัวข่อยเดี๋ยวนั้นข่อยสิมารับลูกข่อย ถ้ามีอย่างกินเขาก็ต้องเฮ็ดแล้วเขาก็ต้องเก็บ ให้มัน ให้มันอันนี้พี่น้องเขาจะไปเฮ็ดมันหก ใส่ปลากอหน่อยนึง ใส่บักทั่วลวก จริงๆนะก็คือคลิปนี้มันสิว่ามันคลิปเป็นตำบักกอโดยตรงแล้วก็เป็นยำขนมจีนโดยตรงได้แล้วก็พริกไทยพริกไทยสตอเนี่ยพริกไทยเห็นบ่พริกไทยสตอแล้วก็บักแล้วก็กิลิด ใส่ขนมเส้นไปน้อยหนึ่งแล้วก็เนาะ ถ้ามีหัว อ่ะกินไปได้ก็กินไป หัว ใครกินแบบไหนก็กินไปนะเจ้าค่ะ บ่เกี่ยวกับข่อยเด้อค่ะความชอบ แต่สูตรของข่อยมันก็เป็นสูตรของข่อย ปลาแดกของของข่อย ผักปัง ผักปังฝรั่ง กิริด ถั่วงอก แล้วก็เนาะ กินไว้ได้ก็กินไปโลดจ้าบ่เกี่ยวกับข่อยดอก มีหอมพริกไทย เนี่ย มันต้องล้างโคกไว้ เลยเพราะว่า มันเป็นครัวฝรั่งเนาะข่อยก็บ่อยาก มันยุ่งยาก ล้างแล้วก็ล้างไปเก็บไว้เป็นที่เป็นทางมันบ่ต้องมายุ่งยากเวลาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเพราะว่ามีลูกมีผัวอยู่นำ มีลูกมีผัวอีหยังอยู่นำ โอเคเนาะค่ะเนาะไปแซ่บๆ โอ้ยหาแดกดักมึงเอ้ย มีฮอตอัน เนี่ย กิเลสใส่ไปพริกไทยใส่ไปแล้วบักสตอไปทีเดียวเว้ย หมดเมียง ก็ใส่ไปเบิ่งฮอกกี้กับผัวข่อยจักหน่อย ข่อยกินก่อนว่าไปซื้อกิน แซ่บๆ ไปแล้วจ้า